วันนี้นะของไอ้คุณแหม่มน่ะที่เพิ่นเว้านะคือว่าใส่กำไลแม่ปั๊บงานเข้าปั๊บนี่นะ
มันก็ของเพิ่นถูกจังหวะมั้งเพิ่นก็รอมาโดน
อืม
นี่นะเพิ่นก็เลยมาปฏิบัติเสริมนำเพื่อให้เขาคิดพ้อ
อืม
มาเบิ่งแล้วโอ้ เขาเอาเงินไปตั้งหลายปีแล้วตัวนี่ก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้เขายืมเงินเราไปสิครับ
เลยว่าเออหลายอยู่แม่นะเออเอาเจ้าค่อยเดินไปเด้อบางเทื่อเขาก็สิคิดฮอดดอกก็เลยว่า
ครับ
มันก็เลยมาถูกจังหวะเรามาปฏิบัตินำแล้วก็เรามาได้กำไรมันก็เลยถูกจังหวะพ้อดี
โอ คือเรามาปฏิบัติของเราพื้นฐานดวงเรานำแล้วแล้วก็มาได้ไอ้กำไลนาคเกี้ยวมาเสริมปุ๊บแต่เราเว้าเนี่ยมันเว้าเห็นภาพเลยเด้พอหนูสวมปั๊บเขาโทรมาเอาเงินอีกอะเอาเงินมาให้ปั๊บเนี่ยเอาเงินมาคืนใช้หนี้ปั๊บ
เออ ก็เอามาคืน
แล้วก็ได้เงินนั่นเงินนี่ปั๊บ อันนี้เราเว้ามันก็เลยแบบว้า มันเว้าฟังจากคนประสบการณ์จริงนะก็เลยฮือฮา อันนี้เห็นแม่ชีใหม่บอกว่าแม่ปลุกเสก19มื้อติ
เออก็เฮ็ดไว้แล้วก็นั่งให้เพิ่นน่ะเนาะก็นะว่าถือความดีความงามเนาะ
อืม โอ้ปลุกไข่หนึ่ง19มื้อ เอ้าเอายกตัวอย่างให้ผมเปรียบเทียบตอนปลุกเสกหลวงปู่ศิลากับแค่บ่กี่นาทีแต่อันกำไรอันนี้ใช่ไหม
อันนี้เฮาก็อยู่นี่เนาะวางไว้ว่าท่านมีคนก็วางไว้ก็
อ๋อ
นั่งซุมื้อซุมื้อซุมื้อไปว่าท่านได้
ว่างซุมื้อไหม
อ๋อ
ว่างซุมื้อไหม
มันอยู่ต่อหน้าเพราะว่าง
ยามแลงแม่น
มันเหลียวเห็นอยู่ไง
แม่น
ว่างผู้คนก็อัดไปอัดพลังอัดลงไป
แม่น
อืม
ซุมื้อแหมยาย
โดนบ่แต่ช่วงที่แม่อัดแต่ละมื้อ อธิษฐานจิตลงไปแต่ละมื้อ
ก็ได้แล้วครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะ
โอ้ก
แม่ก็สิบ่แป๊บเดีย็ว
ถือว่าโดนเติบได้แต่ละมื้อ
เราแป๊บเดียวอีหลียายน่ะเราแป๊บเดียวเราบ่ได้โดนเดะ
แป๊บเดียวเท่านั้นตั่ว
อืม
บ่ได้นั่ง2-3 ชั่วโมงคือเพิ่นเดะ
บ่แต่ว่าแต่ที่ท่านพูดถึงไอ้กำไรนาคเกี้ยวตะกี้นี่ข้างละประมาณครึ่งชั่วโมง19มื้อ19มื้อปกติเห็นเราปลุกเสกนี่
เลยเอิ้นเอาเพิ่นมา
บ่เกิน2นาทีหรอกอ่ะเสร็จแล้ว
ข้อยก็อยู่นี่ทุกมื้อข้อยก็บ่ได้ไปไสเดี๋ยวเห็นแล้วก็
อ๋อ
ใช่แล้วมันงามเลยโจ
เออ
งาม
เนาะมันเงาอีหลีเดะ
ก็
มันเงากำไร
อีหลี
เดี๋ยวเห็นแล้วเฮาก็เป็นยกจิตเฮาใส่เลย
อืม
ยามคืนสิเอามาวางไว้ให้เลาเลา
มันก็เหลียวเห็นอยู่
อ๋อ
ก็เอามาวาง
กลางคืน
คือเอาไว้ข้างเราเห็นว่าเราว่าง
หน้าเลยเอาไว้หน้าเลย
เราว่างจากผู้คนแล้วก็อธิษฐานจิตให้เรื่อยให้เรื่อย
แม่นเลาก็ให้
แล้วพอมันเกิดอานุภาพเร็วกับยายไอ้
แม่นเลาเลยอัดให้อัดให้
กับยายแหม่มเราเว้ามื้อนี้ผมยังหูผึ่งน่ะหูผึ่งโอ้คือบ่มีของผู้ชายใส่เด้ผมลองใส่แล้วใส่บ่ได้มันข้อมันใหญ่ของผู้ชาย
มันบ่คือบ่
บ่
เขาก็ใส่กันหลายอยู่เด้
ก็จะอ่อนนะ
อืม
ของผมก็ต้องใส่
ตามันหู
ก็นี่ไง
อยู่
ว่าไง
ผู้ชายมีแต่ผู้ชายที่บูชาไป
ผู้ชายเนี่ย
ที่เออ
นี่เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ
อืม
ครับ
เราบูชาไปสามอันเราเอาก่อนหมู่เลยเราเป็นลูกศิษย์แม่เก่าแล้วว่า
อืม
เราบ่ได้มาหาแม่เมื่อ20หรือเท่าไหร่กี่ปีที่แล้วน่ะบ่รู้ว่าแม่ยิ้มสิรู้จักบ่
10ปีแล้ว
อืม
เนาะยายเนาะ
นี่แหละผมก็เลยว่า
เขาก็เลย
นี่เราบูชาไปสามอัน
เกิด ภูมิใจเขา
เราไปกับพ่อแม่
อื
เราเอาใส่นำกันนี่
ม
อืม
ครับอยากเบิ่ง
นี่นี่นี่คนนี่แม่ยิ้มเจ้ารู้จักบ่นี่นี่
อื ม
มาแต่โดนแล้ว
ตั้งแต่สมัยใดนี่
ขออนุญาต
แต่โดนแล้วนี่เขาคางานเขามาบ่ได้
คนนี้ที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับอันนี้ อืม โอ้เขาได้บูชาแสดงว่าเขาเกิดอานุภาพของเขาดีครับเขาเห็นผล
ผู้ชายไหมผู้ชายเด้
มันอยู่กับความศรัทธาเขานำ
โอ้
คันคนใดศรัทธามันก็เกิดง่ายคนใดว่าศรัทธามันก็ยากยากแหน่
อื ม บ่อย่างของคุณแหม่มเมื่อกี้พอเว้าขึ้นมาปั๊บนี่มันเห็นภาพเลยคือเราเว้าจากใจจากความรู้สึกใจว่าพอข่อยสวมไอ้กำไลนาคเกี้ยวปั๊บข่อยได้เงินปั๊บเขาเอาเงินมาคืนข่อยปั๊บงานข่อยก็ได้ปั๊บนี่นะผมก็เลยโอ้
ก็ได้งานนำ
เจ้ารู้จักบ่
แล้วถ้าแม่มองว่ามันเป็นเรื่อง
ตอนนี้เราอยู่พระ
ของพลังจิตอธิษฐานให้
นครศรีอยุธยา
เฮาก็อธิษฐานนำเฮาก็ความ
เราไปเฮ็ดงาน
แต่สมัย
เชื่อของเขานำศรัทธาของเขานำ
แต่โดน
อืม
ความมั่นใจนำ
ตั้งแต่สมัยเราเป็นโยมแหมตั้งแต่
อืมแล้วของแม่ได้ปลุกเสกนี่อธิษฐานอย่างเป็นหลักบ่ครับ
อันหอพิพิธ บ่เราก็ยังเป็นโยม
อืม
อัน ตั้งแต่หอพิพิธภัณฑ์ยังเป็นโต๊ะ มุมบูชาหน่อยๆอยู่นะ
ตอนแม่ปลุกเสกไอ้กำไลนาคเกี้ยวนี่ได้อธิษฐานอย่างเป็นกรณีพิเศษบ่
นี่หอพิพิธภัณฑ์นี่
อธิษฐานก็ให้ดีนั่นล่ะผู้ใดได้ไปก็เขามีเงินเป็นล้านเป็นล้านก็ว่าไปล่ะ
นี่หอ หมองอาจารย์นั่น
อ๋อ
ก็บ่ได้มีอิหยังดอกบ่ได้ไปจ่มอันใดดอกบ่รู้จักดอก
อ๋อ ว่าก็อธิษฐาน ให้แต่สิ่งดีเข้าไป
เอาพื้นบ้านนี่ล่ะ
อืม
เว้าเอาพื้นบ้านนี่ล่ะ
บ่ สมมุติอย่างแม่บอกว่าแม่อธิษฐานประมาณครึ่งชั่วโมงนี่
ครึ่งชั่วโมงก็นั่งเอาของข่อยนำ
จิตมัน อ๋อส่วนอธิษฐานจิตลงนี่
<laughs> อันได้นั่งแล้วเนาะก็พุทโธไปของเจ้าของนำ
อ๋อไอ้ส่วนของลงอธิษฐานจิตลงใน
อธิษฐานมันก็
ลง ก็ต่างหาก
เว้าไปแล้วก็แล้วไป
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าก็ตีควบเป็นคืน
จะ อ๋อก็เลยตีความว่าเป็นครึ่งชั่วโมงไป อืม มันแปลกตรงที่ว่ามันคือเห็นอนุเขาเรียกอานุภาพอานิสงส์เร็วแท้
มันศรัทธาอยู่กับคนศรัทธา
ดีค่ะก็ข่อยยังอยากใส่
มันอยู่กับตัวเขาศรัทธาเนาะ
เชื่อถือ
อ๋อ
ธรรมดาข้อยก็บ่อยากใส่เดะนี่ข้อยอยากใส่นะ
อืม เออเห็นอย่างที่ไม่พูดถึงเมื่อกี้ที่ว่าบางคนที่ได้ไปบูชาแล้วเป็นจั่งใดก็ที่ว่าบางคนที่ว่ายายนั่นอิหยังอะที่ว่าเขาบอกให้ไปเอาหนี้
เขาบอกให้ไปเอาเงิน
เออ หายไปเอาเงิน
อืม
คือขายหน้าตะโดน